เจอช่องผมเหมือนเดิมนะซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับ วันนี้ตัวเล็กของโคพรครับพาไม้มะม่วง พาไม้มะม่วงครับ พี่แป้มาแล้วครับพี่แป้มาแล้วมือแดง ให้แป้โพดวะเนี่ย โพดป่ะ ฮะ ครับ ตัวเล็กพาไม้มะม่วง มันได้เจอฝีมือพี่แป้รอบครับ ฝีมือนี่มันเป็นใครครับ โกพรนี่มาได้กลิ่นแล้วครับลีลานี่นะมาได้กลิ่นแล้วครับเอาดับเครื่องไงมาครับเนี่ย น้ำมันหมดป่ะครับ
เครื่องมันฮ้อน
โอ้ นี่ครับ
เครื่องมาซ่อมมาใหม่นะซึ่งมาหัว
เอาตัวใหญ่ป่ะ
ต้องเอาว่าดาวสุโขทัย
นี่ครับ เจ้าของไม้นะครับนี่นะครับ อันนี้มันต้องถึงบังครับ นี่ครับเจ้าของไม้มะม่วงครับ
แม่ลุงให้อย่าลืมมุยไว้บ้านเมืองมันหมอบ่ะ
โอ้
มุย
พี่แป้ไปทำงานเมืองนอกมาแปดเดือนครับ
มุย ผมเม เขาบอกว่าเขาบ้านลุงมุยเขาบ้านมึง ที่ออกจากฝั่งนะ
เสียแป้ครับนี่ใช้เวลาแต่งมากี่วันแล้วครับตะวาได้มาไหมครับ ตะวามาได้มาไหมครับ โอ เอฟ ซี ก็ตึงหาพี่แป้มากเลยครับ แหม ไปเกาหลีครับไปฮ่องกงครับบินไปฮ่องกงครับไปทำงาน กี่เดือนครับ
เจ็บ
เจ็ดเดือนครับได้มากี่แสนครับ
แขนกา เฮ้เฮ้
โอ้หมอไปเอวครับ
เฮ้ บอดี้บอดี้
นี่ครับ โกพรโฆษณาสบายไหม
ไอ้หมวย เติมน้ำมันโลโซ่ก่อน เติมโลโซ่
ครับจานุกอ่ะโอ้น้ำมันเนี่ยนะครับเนี่ย น้ำมันเก่าผมกล้าเนี่ย น้ำมันเติม ฮะ โอ้น้ำมันเก่าผมครับเนี่ยเอาเอามาปัดกิ่งปัดต่อไปขายครับ จานุกก็โดนด่าแล้วเจ้าแล้วครับตื่นขวายครับ นี่เดี๋ยวไปพอพี่แป้ลีลาพี่แป้ฝนโซ่ครับ เอฟ ซี บรรยากาศบ้านเราครับ ออกแรงแล้ว ไอ้แป้ได้ไปดักหนูอะ ฮะ ได้ไปดักหนูมา นี่ครับ เวลาการฝนโต้แต่ละคนเหมือนกันครับ อันนี้อย่างเบานออก อ๋อจะนอลงหน่อยครับนี่ครับ ในลีลาพี่แป้ครับฝนโซ่เหมือนกันครับ มันผดว่ะ
บ่
จกเอา
แย่จะได้บ่ ต้องเอาบานยามว่างอัน
บ้านยาเขาอยู่ไหนวะวันนั้นติดต่อมา
โอ้โห
เกียงใหญ่อยู่บ้านหลังปุ้นนะ
อันไหนเรา
อืมมีตัวก็เห็นตัวต้องมายืมใบมอดมานี่นะ
เออ
ครับ สี่สี่สิบห้าโนเก้าสิบครับการบนโซ่ อ่าเดี๋ยวไปพอจานุตัดไม้ครับถอนไม้ขายก่อน ไม้ตันก็ดีเอาครับ เร่งนี่แค่พออากาศแล้วผมพ้นเนี่ยนะ ไอ้แม่ผมพ้น นี่ครับโค้ชมาคุมแล้วครับ นี่ครับพอนะครับเจ้าที่ป่าไม้ครับเนี่ยครับหนอนไม้ครับ ไม้ มะม่วงไม้ลำไยไม้อย่างผมมีเหลือครับ ครับผมมีเหลือครับเนี่ยนี่ครับพอครับ
มันเนี่ยย้อนเนี่ยนะเศรษฐกิจบดีเนี่ยโหว่า บ้านเหมียงอะ
เนี่ยครับเนี่ย
หมอบุญก็ไปโกงเขาไปเจ็ดร้อยกว่าล้านมานะ
เอาไปเดือดร้อนหมอบุญครับจ้างมัน เนี่ยครับจานุครับ พี่นักการเราก็เลี้ยงงัวอยู่ปูนครับพอดี อ่าแล้วครับพี่นักการอยู่ปูนครับ หาเลยโน้ตตัดได้เลย ตัดแล้วนะ
เอาไปเนี่ยเอาไป มึงว่าผีมีจริงอ่ะ ฮะ
โอ้โห
แต้มเพียงอะรู้ว่ามาได้บอกเข้ามานะ แล้วบอกเข้ามาอีนี่แค่เก่งจะโม เดี๋ยวกูวันหูกูไม่มะม่วงไงเดี๋ยวกูจะเพียงมึงดีๆ
เออ
เดี๋ยวเอารางวัลใหญ่ๆเนี่ยคือมึงแผ่นหนึ่ง
เออ
เพียงสักสักไอ้นัวมาแล้วเพียงนั่นแหละ อาเที่ยวอะ
เออ
ประมาณน่ะ โอ้มีแต่ห่วงอะแห้งมีอย่างงี้
ว่าแววกันรู้ครับ
เอาแบงเงี้ยวเรา
มันตัดมาลงให้ ดับไหมครับ ดับไหมครับมันฮ้อนเอาครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราต่อตัวยาวครับ ฝากติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับ
เอาแบงเงี้ยวด้วยมาจะเที่ยว มันจะให้มันเกิดกำลังเพราะว่าเที่ยงไง
นี่ครับกบพรสั่งสอนแล้วครับ
มาห้องของมาที่ไหนก็
ฝากติดตามกดแชร์กด subscribe ในช่องผมเลยนะครับนี่ครับดูหน้ากบพรนะครับ